สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆชาว YouTube ทุกท่านนะครับ อยู่กับผมชาวดินรถบ้านๆนะครับ พอดีผ่านมาเจอ ต่อตั้มครับ เสี่ยตั้มไถนาอยู่ ก็เลยแวะชมหน่อย อู้นายาวมากเลย กี่ไร่นี่สองแปลงนี่กี่ไร่นี่ไม่ต่ำกว่า ไม่ต่ำกว่าแปดไร่นะ โอ้ยาวไปถึงนู่นเลย มาแล้ว ข้อดีของรถไถฟอร์ดคันใหญ่นี่ มันจะ ไถกลบ ตอซังไถกลบฟางได้สวยกว่ารถเล็กนะครับ คันนี้นี่ น่าจะเป็น คันแรกเลยมั้ง ของหมู่บ้าน สำหรับรถไถใหญ่ คันแรกและคันเดียว โอ้ สวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับต่อตั้มโอ้
ไถไม่เข้า
อะ
ไถไม่เข้า
ไถไม่เข้า อ้าวไถไม่เข้าแล้วนี่โอ้มันก็สวยแล้วแค่นี้นี่
ใช่ป่ะ
เออ
ปกติ ปกติมันลึกไง
โอ้แค่นี้ก็ถ้ารถไถเล็ก ทำไม่ได้ขนาดนี้นะเนาะ
แข็งมากเลยนะนี่ถือว่าแข็งมาก
แต่แต่มันยังถือว่าเปียกกว่าแถวบ้าน ทางนาของพ่อนะ
อืม ผมไถไม่ได้เผาเลย ไถกลบเลย มันจะมีแมงไหม
ไม่รู้
ถ้าฝนมาเนี่ย ไม่ที่
คันนี้มัน ป้ายแดงเลยเนาะตอนแรกอ่ะ นี่นี่เขาเรียกเขาเรียกไอ้เท่าไหร่หกหกหนึ่งศูนย์
อืม โอ้โห
หกหกหนึ่งศูนย์มันจะมีไอ้แบบ อะไรเขาเรียกเสื้อลายกับเสื้อไม่ลายบ่หรือยังไง อันนี้เสื้อธรรมดาบ่ เขาดูตรงไหน อันนี้เสื้อไม่ลายมั้ง
เชื่อไม่ได้ไม่ได้
บ่ เออคนคนเล่นเขาจะรู้นะ
ว่า พวกคนตัวติดเสื้อลายอ่ะที่มันเลี้ยวอันนี้ได้
เลี้ยวใบมีดเหรอ
อืม
ใบมีดไม่ใช่เขาทำเฉพาะ เฉพาะร้านบ่ไม่ใช่บ่
ไม่ของของยายยายยายยงอ่ะ
อ๋อ
เออตัวนั้นอ่ะ
ตัวนั้นเสื้อลายบ่
ใช่ เฮ้ยมันใหญ่ไงตัวนั้นอ่ะ
แล้วแล้วมันหกหกอะไร
หกหก หกหกหนึ่งศูนย์
แต่ว่ามันคนละรุ่น
ใช่ไปรุ่นก่อน
อ๋อ
อันนี้รุ่นหลัง
โอ้อันนี้กันกันทรลักษ์อะไร โอ้ เดิมๆเลยคันนี้เคยทำเครื่องยัง
ทำรอบหนึ่ง
บอดี้เดิมๆเลยเนาะ สุดยอดเลย
ตอนแรกผมว่าจะทำเลยแต่ ผมว่าทำไปมันมันไม่สวยเหมือนแบบสภาพแบบเดิมๆอะ ฮะ
ใช่
พี่ว่าไหม
คือเดิมๆอ่ะความเป็นเอกลักษณ์ของเดิมๆเนี่ยถ้าเราแต่งเราก็พวกแต่งเสียงโบเสียงอะไรไป
อืม
โอ้ยเห็นเห็นเขาทำเนาะ
มูลค่ามันยังอยู่อ่ะเนาะพี่ว่า
โอ้
เพราะมันไม่มันไม่มีรั่วไงมันมีแต่รั่วไอ้นั่นเอง
ใช่
เนี่ย
มัน
รั่ว
ปกติของรถไถพวกนี้แต่อย่างอื่นคือเครื่องแห้ง
ใช่
แบบ สภาพเดิมเนื้อเนื้อรถยังแบบสดน่ะคำว่า สดมากรถคันนี้
รั่วโยยมัน
ถ้าถ้าไม่นับ รถยายก็คันนี้คันแรกเลยเนาะ
อืม
แต่ว่าแต่ก่อนก็มีคูโบต้าอยู่แต่ในหมู่บ้านแต่ว่า ก็ขายไปหมดแล้วคันนี้คือ อยู่คู่กับบ้านจรวยนานแล้วสำหรับรถใหญ่ หนึ่งเดียวเลยครับนอกนั้นมีแต่รถเล็กคูโบต้ารถเล็กครับ เสี่ยตั้มมีหนึ่งเดียวเลยแล้วการ ถ้าถ้าเจอดิน แบบนี้นี่ สบายกว่าคันเล็กเนาะแต่ถ้าคันเล็กมันสบายตอนดินเปียก
คันเนี้ยคันเนี้ยสบายทุกอย่าง
ใช่ดิน
ไม่ว่าจะดันไม่ว่าจะ
เออ
จะ ไถอะไรเงี้ยมันคือมัน
ส่วนส่วนมากขนาดคนมีรถไถเล็กถ้าเขาจะไล่ไล่ที่นาจริงๆเขาจ้างคันนี้นะ
อืม
เนาะ เขาจะไล่แบบยาวๆน่ะเขาจะเขาจะไม่ค่อยทำรถเล็กตัวเอง ขนาด มีหลายเจ้าอยู่ที่เห็นพ่อรับอ่ะขนาดเขามีรถเล็กแต่ว่า
อืม
เขาไล่แบบ ให้มันเรียบอ่ะ เขาใช้คันนี้
แต่เรื่องไล่ดินผมว่า ฟอร์ด
อืม
ไล่ไล่สบายกว่ารุ่นอื่นเลย
ใช่
มันเรียบเลยนะวางใบมีดวางสกีไป
เออ
ปอก ม้วนมาเลย
เออ
ใช่จริงใบมีด
การดันเนี่ยกำลังของฟอร์ดนี่ขนาดสมัยเพลาเดียวเนาะ เพลาเดียวยังแบบ สมัยคนบางคนที่ใช้เพลาเดียวอ่ะ
ใครน่ะ
ไม่รู้ ไม่รู้เลย
มันก็ใครต่อใคร
คนจะดังแล้วเนาะคนรู้จักเออเมื่อกี้เห็นพวก เราน้อยอยู่แถวนั้นเอง
โอ้ยเมาแล้วมั้ง
เห็นมอไซค์จอดอยู่บ้านเราน้อยแต่ แต่สงสัยหวานปลาข้างหลังบ้านเสียแต่มิมเนี่ยเนาะเสียมิมเนี่ย
เดี๋ยวผมไปหานี่ก่อน สตาร์ท นี่นะ เนี่ยผมไปทำปั๊มมาใหม่
ว่า ดีไหมปะชึ่งเลย
ใส่เกียร์ง่ายด้วยขึ้นลงไม่ได้ผมต้องมาซ้ายขวา
พวกเกียร์ไม่เคยมีอะไรเลยใช่ไหมทำแต่เครื่อง
อืม
ทำเครื่องคือไม่ได้ไม่ได้พังแต่เราฟิตให้มันดีเนาะ
ใช่ควันมันขาว
อืม
แล้วพอทำมาแล้วมันไม่แรง
อืม
ทำเครื่องอ่ะ
บอก
อืมมันไม่แรงผมก็
แล้วแล้วแก้ปั๊มอีกบอก
แก้ปั๊มเลย สบายเลย
ไม่ไอการทำเครื่องกับปั๊มมันต้องไล่คู่กันเนาะ
อืม
ไม่ว่าจะทำเครื่องรถอะไรนะ เห็นช่างก็บอกว่าทำคู่กันแล้วมันเข้ากับ
ทำเครื่องใหม่อ่ะสู้ตอนควันขาวไม่ได้อะแรงอ่ะ
บอก
พี่ผมอืม
แล้วเลยเลยไปแก้ปั๊มเลย
แล้วเพลงนั่นนะพี่เพลงกว่าพวกหกโลอีกปั๊มเนี่ยทำอ่ะ
บอก อู้
สองหมื่นสองนั่น
อู้ดูปั๊มมัน มันกลมๆเนาะ
จริงอืม
ปั๊มแค่นี้เอง
อืม
ปั๊มหกล้อมันจะเหลี่ยมๆตั้ง
ปั๊มหกโลเช็คอย่างเก่งก็หมื่นแปดอ่ะ
เออ
หมื่นหกหมื่นห้าอะไรเงี้ย
เออ
อันนี้สองหมื่นนะ
อู้
มันไม่เหมือนชาวบ้านเขาแล้วเขา ไม่ค่อยทำอ่ะ
ทำที่ไหน
ทำที่สมบูรณ์
อ๋อ
โคนคร
อืม
ดูสตาร์อ่ะ
เออ แจ๋วเลย แบตใช้สิบสองโวลต์
ตอนเนี้ยดีทุกอย่างนาใหญ่นาเล็กไถ
อืม
อันเนี้ยถ้ามันเอาถ้าพูดพูดจริงนะ ถ้ามันถ้ามันไถข้าวปกติเสร็จได้แล้ว
อืมแต่อันนี้เราเราย่องย่องหน่อย
ผมกด ผมกดแค่ผมกดแค่หกผานนี่
อ๋อคือขยับมาหน่อยใช่ไหม
ใช่ถ้าผม
แล้วทีนี้รอบมันก็จะลด
อืม
แต่ว่าหน้าแล้งแบบนี้มันได้เปรียบทุกอย่างเลยไม่ว่าแต่มันแค่หน้านั้นก็ลุยลงได้
อืม
ลงได้
แต่ผม ผมไม่ค่อยอยากอยากถ่ายตอนตอนตอนที่มันเปียกเป็นก้อน
อืม
มันลำบากตอนเราปั่น
อืม เพราะว่ามัน มันยาวเนาะ
อืมดูด
มันมันมันลงลึกเลยแหละ
เศษ
มันลงลึกเลยแหละเวลา
แล้วผานเนี่ยมันมันสับพี่
ดูดูฟางสวยมากเลยซับดีมาก
พี่มาดูผานมันทีแล้วมันสับอ่ะมันไม่ต้องเป็นก้อนนะ
อืม
ผานแล้วเนี่ย
แล้วสมัยทุกวันนี้รถเกี่ยวมันย่ำย่ำย่ำไปดินทุกที่เลยแน่นหมด
แน่นแน่น
มันจะต้องใช้รถใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น
อืม
สมัยแต่ก่อนเราเห็นรถใหญ่บอกวู้ไม่เอาเรารถใหญ่เดี๋ยวใช้พวกคูโบต้าเล็กๆดังดังใหญ่เลยช่วงนั้นพอ
ยังไหนสามสี่เนาะ
สมัยมัน เออสมัยมันเปลี่ยนมาปุ๊บ แอล สองหกศูนย์ห้า พี่อ่ะ ถ่ายเข้าที่ไหน
ถ้าไม่ฝนนะจบเลย
จบแต่ทุกวันนี้ ยุคมันเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเนาะมันทำให้รถใหญ่เริ่มสำคัญแล้ว ทุกวันนี้ถ่ายได้ก็นู่นแหละสี่เจ็ดห้าสิบนั่นแหละ
เช็คมาเนาะรถเนี่ยเพิ่งได้ลอง ที่นู่นแหละยี่สิบเอ็ดได้เมื่อวาน
อ๋อเช็คผ่านบ่
ให้เช็คพวกรอยรั่วอะไรเงี้ย
บ่
พวก ไอ้ตัวขับตัวอะไร
อืม
ใส่กาวอัดใหม่เปลี่ยนซีลเหลือแต่นั้นมัน
บ่
มันมันมันไม่เป็นไรถือว่า
โอ้ ต่อตั้ม
ไว้หลัง
ขยันมากเลย
หลังผู้ถ่ายดีกว่า
วัยรุ่นตัวอย่างเลยครับ
เนี่ยผมอันนี้เปลี่ยนนะโอ้แต่ยากด้วยนะตัวนี้
อืม
มันเป็นเฟืองสี่ตัวพี่
ว่า
อืมมันเป็นเฟืองสี่ตัวแล้ว เวลาเรายัดไปเงี้ยแล้วเฟืองมันไม่ตรงกันอ่ะ
ต้องให้มันให้ทุกทั้งสีนี้ให้มันพอดีใช่ไหม
โอ้ ใช่เฟืองอ่ะไม่รู้อันอันนั้นมันหมุนไปทางไหนมันหมุนไปคนละที่อ่ะ
ต้อง เออ โอ้ ถ้าพวกคูโบต้ามันง่ายเนาะ โอ้กลไกล้อหน้า
นี่มันรั่วซีลตรงไม่ใช่ซีลฝั่งนี้นะ
อืม
ไอ้เพลาที่มันมาเป็นยอยกากบาทอ่ะ
อ๋อ
ที่ยันมันยันรั่ว มันรั่วสองข้าง
อันนี้เช็คมานะ เช็คมาเรียบร้อยล้อหน้า อู้ ยอมรับเลยไม่ต้อง
ยี่สิบห้าปีแล้ว
อืม ไม่ต้อง เผานะครับ กลบตอซังกลบฟางได้สบายเลยฟอร์ด
ของเราอ่ะ หมู่บ้านเรามัน ชาวบ้านเขามันไม่ได้
อืม
คือมัน หนึ่งก็คือว่าเชอรี่เนาะสองก็แมลงอ่ะ
อืม
มันกินราก
กลบ กลบไปมัน แมลงมันชอบเหรอ
ใช่แต่มัน ใช่แต่มันไม่ยุ่ยอ่ะ
อ๋อ
บ้านเราอ่ะ มันมันไม่เหมือนแต่ก่อนนะ
อืม
แมลงเดี๋ยวก็ มันกินรากกินอะไร
นั่นแหละเนาะเหตุผลเนาะ
อืม เห็นไหมเขาถึงใช้ยา
ตรงตรงไหนที่ฟางกองกองเนี่ยสังเกตข้าวตายนะ
ใช่ ใช่
เนาะเพราะว่ามันไม่ยุ่ย
อืม
แต่ถ้าเรา สับได้สวยอย่างนี้ถ้าเราขยันเนาะปั่นเนาะ
นั่นแหละป่านนั้นมันอันนี้
อืม
พอดีถ้าเกิดว่าฝนมาอย่างนี้แล้วมัน ถ้าฝนมา
แต่ถ้ากว่าจะกว่าจะไถอีกรอบก็ถือว่าดีอยู่นะ มันสับดีมากเลยฟอร์ดเนี่ย ดูอ่ะ ขนาดขนาดนี้ว่าดิน มันแน่นนะนี่ฝนตกครั้งเดียว ก็ยังสวย
หักฟางเลย แต่ถ้าเผาก็ถ่ายลึก
อืม คุยกันเสร็จแล้วก็ลุยต่อครับ โอ้เข้าเข้าดีมากเลย แต่ดินมันแข็งดินดินมันแน่น มันฝนตกโดนแค่ครั้งเดียว ถ้ารถไถเล็กเหมือน ที่ป๋อมแปมขับไม่เข้าเลยครับ อันนี้เสี่ยตั้มบอกว่าให้มันโดนแค่ หกใบ ตอนนี้มันเจ็ดฐานเจ็ด สำหรับคลิปนี้ก็ เจอกันแค่นี้ก่อนนะครับ ขอบคุณที่รับดูรับชมยังไงก็ฝากกดติดตามชาวดินรถบ้านๆด้วยเด้อให้เป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ